สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กันเมจิกนะคะ อยู่ที่สถาบันสอนออนไลน์ dnw Academy นะคะ อยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ค่ะ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะพามาเยี่ยมชมนะคะบรรยากาศนะคะของสถาบันนะคะว่าเอ๊ะตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรนี่ค่ะจะเป็นทางเข้านะคะ ทุกคนตามกันเมจิกเข้ามาเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดนะคะที่ นะคะทางเข้าเนาะนะคะก็จะมี เครื่องวัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมี นะคะเครื่องตรวจนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็น ห้องเรียนนะคะทุกคนห้องเรียนในการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็พาคนมาเรียนที่บริษัทได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ก็จะเป็น shelf นะคะในการที่จะโชว์สินค้าในระบบ Affiliate ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นน้องๆนะคะที่ให้บริการตอบคำถามนะคะสำหรับ นักธุรกิจนะคะแล้วก็ลูกค้าค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็น shelf นะคะ เยอะแยะเลยนะคะสำหรับสินค้า 50 รายการ เยอะไหมคะ อันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ นี่แหละค่ะจะเป็นสินค้าที่นะคะสำหรับทำ affiliate ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเราจะมีบริการนะคะสำหรับนักธุรกิจที่สนใจในการทำ affiliate วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าจะให้เราผลิตสินค้าทั้งหมดตรงนี้โหต้องใช้เงิน เยอะมากเลยนะคะทุกคนต้องมากกว่า 10 ล้านแน่นอนเลย เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเราก็ต้องสต็อกเยอะอะใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะได้กำไรถูกไหมคะดังนั้นวันนี้ค่ะการเมจิกก็จะพาคุณนะคะ รู้จักกับธุรกิจที่ชื่อว่า Affiliate ที่เราไม่จำเป็นต้องผลิตสินค้าเลยสักชิ้น เราไม่ต้องสต็อกค่ะนะคะหน้าที่เราคือการทำการตลาดเท่านั้น โดยที่สถาบันสอนออนไลน์นะคะ dnw เนี่ยจะให้คุณนะคะทำธุรกิจผ่านแอป dnw Platform ค่ะ ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณแชร์เป็นใช้โทรศัพท์เป็นนะคะ แล้วก็สามารถนะคะอัปโหลดแอป ขยายแอปนะคะ แล้วก็อัปเกรดแอป ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะจะตกงานอยู่ว่างงานหรืออยากทำอาชีพเสริมใดๆก็ตามแต่นะคะ คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้นะคะกับโค้ชเมจิกได้เลย กดลิงก์หน้าช่องทักถามตรงได้เลยในทุกๆคำถามนะคะ ที่คุณยังสงสัยนะคะ นี่ค่ะสินค้าเยอะแยะ นะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวา นะคะ หน้าหลังเยอะแยะมากมาย เพียบค่ะทุกคน นะคะ ดังนั้นต้องบอกเลยค่ะว่าธุรกิจ Affiliate เหมาะกับทุกๆคนนะคะ ใครก็ทำได้แค่คุณนะคะ อัปโหลดแอปนะคะ อัปเกรดแอป แล้วก็ขยายแอปค่ะ